Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome to English class. My name is Muslimin. Today we are going to study Unit one Lesson four on page thirty-seven to forty. วันนี้นะครับก็ภาษาอังกฤษชั้นป .หนึ่ง นะครับก็จะเป็น Unit ที่หนึ่ง Lesson ที่สี่นะครับวันนี้เราจะเรียนทั้งหมด สี่หน้านะครับสามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบนะครับเพราะว่ามันมี งานแล้วก็มีรายละเอียดที่ค่อนข้างที่มันมีรายละเอียดที่แบบสั้นๆนะครับไม่ได้ไม่ได้อะไรเยอะเยอะมากนะครับ ทีนี้ เราไปทบทวนนะครับคำศัพท์ของ ที่ผ่านมากันก่อนนะครับคำแรกนะครับ the first one นี่คำนี้นะครับคำนี้อ่านว่า hi hi what does it mean แปลว่า สวัสดีอ่าคำที่สองนะครับ the second one hello hello แปลว่า สวัสดีเหมือนกันนะครับ next คำถัดถัดไปนะครับ goodbye goodbye แปลว่า ลาก่อน คำที่สี่นะครับ bye bye ก็แปลว่าลาก่อนเหมือนกันครับต่อไปคำที่ห้านะครับ good morning good morning แปลว่าสวัสดีตอนเช้านะครับ คำที่หกนะครับ good afternoon good afternoon แปลว่าสวัสดีตอนบ่ายนะครับแล้วก็คำสุดท้ายนะครับจากยูนิตที่แล้วนะครับก็คือ good evening good evening ก็คือสวัสดีตอนเย็นนั่นเองครับอ่า ทีนี้ วันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าสามสิบเจ็ดนะครับในหน้านี้เนี่ยก็เขาจะอธิบายนะครับเกี่ยวกับการใช้คำเมื่อกี้นะครับว่า ส่วนแรกเนี่ยเป็นคำทักทายนะครับก็เริ่มจาก hello hi hello good morning good afternoon good evening นะครับ ทั้งห้าคำเนี่ยมันจะตามด้วยชื่อหมดเลยนะครับเช่น hi Jane hi Muslimin hi Samsung Samsudin อ่านี่นะครับ ก็ก็คือจะตามด้วยชื่อหมดเลยนะครับเวลาเรานำไปใช้นะครับ อ่าส่วนที่สองคือคำที่ใช้ในการลานะครับอำลา บอกลานะครับจะจะไปแล้วนะครับก็มี goodbye กับ bye ก็ตามด้วยชื่อเหมือนกันนะครับเช่น goodbye Jane goodbye อ่า Sue อ่านี่ครับแล้วก็ ส่วนที่สามก็คือคำที่แนะนำตัวเองนะครับก็ I am I am I am Muslimin นะครับก็ตามด้วยชื่อ อีกเหมือนกันนะครับทั้งสามแบบเนี่ยก็ตามด้วยชื่อหมดเลยนะครับ น้องๆนักเรียนก็ลองไปฝึกดูนะครับใช้คำพวกนี้แล้วก็ฝึกดูนะครับ ทีนี้ หน้าสามสิบแปดนะครับจะเป็น ให้นักเรียนอ่านนะครับ Can you read? Can you read? นะครับก็คืออ่านได้ไหม อ่ะ ก่อนที่นักเรียนจะอ่านนะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนฟังนะครับจากซาวของเขาก่อนนะครับอ่ะ If you're ready, let's go.
Track four. Let's read.
Can you read? Hi, hi, hi. Hello, hello, hello. I am Jane.
Hello, hello, hello. Hi, hi, hi. I am Tom. Goodbye, Jane.
Goodbye, Tom.
อ่านะครับจบลงไปแล้วนะครับก็ เป็นคำศัพท์นะครับที่เราเรียน หมดแล้วนะครับ เรียนรู้มาหมดแล้วจาก ที่ผ่านมานะครับ
Track four.
ทีนี้
Let
เดี๋ยวมา อ่านช้าๆนะครับอ่านช้าๆตามครูนะครับ ในส่วนแรกนะครับส่วนนี้นะครับนักเรียนดูตามนะครับแล้วก็อ่านนะครับก็จะอ่าน ทีละบรรทัดนะครับบรรทัดแรกนะครับ Hi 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 โอเคบรรทัดที่สองนะครับ Hello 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 ต่อไปนะครับ I am Jane อ่าต่อไปนะครับส่วนที่ส่วนที่สองนะครับตรงนี้นะครับ Hello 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 ไปนะครับอันที่สอง Hi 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 แล้วก็สุดท้ายนะครับอันสุดท้าย I am Tom ต่อไปนะครับตรงนี้ Goodbye Jane ต่อไปนะครับสุดท้าย the last one นะครับ Goodbye Tom อ่ะโอเคนะครับน้องๆนักเรียน ฝึกดูนะครับกลับไปฝึกกันดูฝึกเยอะๆนะครับฝึกอ่านเยอะๆต่อไปนะครับ หน้าสามสิบเก้านะครับอันนี้ก็ ให้นักเรียนนะครับลงมือทำนะครับมีสองส่วนนะครับสองข้อใหญ่นะครับข้อแรกก็คือ ให้ลากเส้นนะครับจับคู่คำที่เหมือนกันนะครับมาง่ายๆเลยนะครับ hi คู่กับ hi นะครับคำไหนที่เขียนเหมือนกันก็ ลากโยงเส้นจับคู่กันเลยนะครับแล้วก็ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็ให้เติมคำให้สมบูรณ์นะครับอ่าก็ คำที่หนึ่งก็คำว่า hi เติมอะไรเติมตัวอักษรที่หายไปนะครับคำที่สองก็ hello นะครับอ่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ส่วนหน้าสามอ่าหน้าสี่สิบนะครับก็ให้นักเรียนนะครับ วาดรูปนะครับของตัวเองไปตรงนี้นะครับแล้วก็ อ่าแล้วก็เขียนชื่อนะครับของตัวเองเป็น Hello I am สวัสดีฉันชื่ออ่าก็เขียนชื่อของตัวเองตรงนี้นะครับอ่านี่คืออที่เราเรียนนะครับทั้งหมดในวันนี้นะครับ แล้วก็มีชิ้นงานนิดหน่อยนะครับ ให้นักเรียนทำนะครับสำหรับวันนี้ก็ see you again uh, lesson uh, on page forty forty-one นะครับเจอกันใหม่นะครับหน้า สี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับนี้ก็แค่นี้ครับ บาย.